แอนิเมชันโดย Rong Rong Animations ให้เสียงภาษาไทยโดยเจริญ Dragon Nest ภูมิใจนำเสนอ Sorceress บลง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  สายที่มีค่า DPS สูงที่สุด เทพแห่งไฟน้ำแข็งแรงดึงดูดและกาลเวลา เธอโลกต้องการเธอเมื่อไหร่แล้วก็หายไปนะครับ เรามาดูกันอีกทีนะครัช น้ำแข็ง ไฟจ้า แรงโน้มถ่วงบุมบุมบุมกาลเวลา มีเพียงนักเวทสาวผู้นี้เท่านั้นที่จะคืนความสมดุลให้โลกนี้ได้ เธอโลกต้องการเธอเมื่อไหร่แล้วก็ เขาก็หายไปนะครับ บัฟเพิ่มความเร็วเวอร์ชัน2เสาช็อตจงออกมา เสาช็อตเสาช็อต ราชินี ไก่ทอด และสกิลที่แสนจะน่ากลัวของเธอ อีกทีเดียวกูก็ชนะแล้ว แวก อย่าใช้มันนะ เป็นตัวป่วนห้อง PVP หลายปีมาแล้ว แวก แวก โอ้ย แวก แวก 2,000 ปีต่อมา เอ้าเด็กๆ นี่คือคนที่ถูกเวทน้ำแข็งแช่เมื่อ 2,000 ปีมาแล้ว เขาถูกแช่แข็งตลอดกาลยังมีข่าวลือว่าเขาเนี่ยยังคงจะทำให้น้ำแตก เอ๊ะ เขายังคงจะทำให้น้ำแข็งเนี่ยมันแตกออก ไปดูต่อที่อื่นกันเถอะ ท่านสามารถรับชมพาลาดินต่อได้ที่ Channel พี่ไม้การเดียนทีวีขอขอบคุณแหล่งที่มาจาก Rong Rong Animations